โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ของผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม และในตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ ใช่แล้ววันนี้ก็เหมือนกับที่ทุกคนได้เห็นตามเคยเนาะก็คือคลิปซื้อรถอีกแล้ว คือซื้อจนจะเป็นบ้าทุกคน ก็ทุกคนก็แบบพี่วันนี้พี่จะมาซื้ออะไรนะ Zorrusso ทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาซื้อ Zorrusso นั่นเองทุกคนก็ราคาก็ไม่เบาเลยอะก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ แพงสุดในบรรดารถที่ผมซื้อแล้วแหละเอาจริงอะโคตรแพงเลยแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าผมก็อยากได้คันนี้อยู่แล้วเนาะก็ประมาณนั่นแหละ ก็ก่อนที่คนจะไปรับชมคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์แล้วกดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนนะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน let's go bro โอเคนะทุกคนนะ ทุกคนคงแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผมมาเปิดคลิปในบาร์นะทุกคนนะ เอาจริงมันเป็นสถานที่ที่น่าเปิดคลิปบ่อยมากคือมันดูหรูเว้ยผมว่าผมคิดอะไรไม่รู้อยู่ดีผมก็อยากมาเปิดคลิปในบาร์นะ แล้วก็ลืมบอกไปว่ามันสามารถกด E นั่งเก้าอี้ได้นะทุกคน นั่นแหละ เป็นระบบที่ถูกเพิ่มนานละ แต่ว่าผมก็เพิ่งรู้ได้ไม่นานเท่าไหร่หรอก อะไรประมาณนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวผมจะโทรหาเขาในประเทศก่อนละกัน ผมได้เบอร์เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้เขาติดต่อมาทาง OC ผมแล้วนะ ผมหาเบอร์เขาก่อน โอเค ก็เบอร์เขาจะเป็นเบอร์ 40646 ใช่เหรอ 40646 ไปเดี๋ยวเรากดโทรไปเลย ไหนดิ
ฮัลโหลครับ
โอ้ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ไหนครับเนี่ย
ไออยู่ผับครับผับ
เอ้า อยู่ที่เดียวกันเลยเนี่ย ผมก็อยู่ในผับ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ผมมาไอ้วิ่งเล่นอยู่ในผับเนี่ย บรรยากาศมันสวยดี โอเคทุกคน เราก็อันนี้กัน นี่ผมออกจากผับแล้ว อยู่หน้าผับ
โอเค
โอเคครับผม เอ้ยอย่าลืมส่งอันนี้ผมด้วย เอ้ยเขาเรียกนะ ว่าแต่ให้ผมโอนทางไหนเนี่ย วอหรือว่าธนาคาร
ธนาคารครับธนาคาร
ได้ครับ ก็ส่ง QR ให้ผมเลย ผมจะได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เดี๋ยวผมส่งในแชทนะครับได้ยินครับได้ยิน
คงไม่บิดผมใช่ไหม โอเคครับ คงไม่บิดผมใช่ไหม
เอางี้เดี๋ยวผมเทรดรถให้ก่อนนะ
ได้เพราะว่าคุณก็รู้ว่าผมไม่บิดอยู่แล้ว
ครับได้ จริงครับจริง
เจงจริงจริงจริงๆอะผมมีคลิปซื้อรถไว้เยอะมากเลยนะแต่ผมยังไม่ลง ผมบ้ามากผมไม่รู้อะไรกับการซื้อรถนะผมไม่รู้เลยเยอะเต็มไปหมดเลย ว่าแต่คันนี้มันเปลี่ยนสีล้อได้ไหมแบบแยกกับอันเนี้ยแยกกับสีรถอะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวผมค่อยลองไปเปลี่ยนกันแหละ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
ได้เดี๋ยวผมส่งให้แป๊บนึง นี่ครับเบอร์ โว้โว้โว้ระวังทับหัว ดีนะไม่มีระบบแบบไอ้รถทับหัวแล้วแตกอะ อย่างนั้นร้องเลยนะ อย่างสวยอะทุกคน อันนี้ใช่ล้อเดิมมันหรือเปล่าครับ หรือว่าไม่ใช่ล้อเดิมมัน
ใช่ครับล้อเดิมเลยครับ
อ๋อล้อเดิมมันโอเคครับผม
เดี๋ยวผมส่งเบอร์ในแชทนะครับ
ได้ โอเคทุกคนผมก็รอต่อไป โอเคครับผมเข้าแล้ว
ลองดูลองดู
โหมีรถกี่คันแล้ววะเนี่ย แป๊บแป๊บหารถก่อนอ๋ออยู่นี่ไงโหเยอะไปไหนวะ อยากรู้ไหมผมมีรถกาชากี่คัน
กี่คันอ่ะ
เดี๋ยวผมนับให้ดูนะ คันแรก 85 โล คันที่2 Civic FX คันที่3 RSX แล้วก็คันเมื่อกี้ แล้วก็ GTB
อือหือ
บ้ามาก
จริงครับ
บ้าแบบสุดๆผม
อันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย
อ๋อผมซื้อเป็นไอเขาเรียกว่าประดับคลัง เหมือนคนรวยเลยทำเหมือนคนรวยแต่จริงไม่ได้รวยนะ จะกินมาม่าแล้วอะ
แต่รวยจริงนะรวยอยู่
ใช่เหรอ ไม่ขนาดนั้น
รวยจริง
ซื้อไปเยอะ ผมได้คิดเลยว่าผมจะไปแต่งอะไรดีโทนดำแน่นอนดำแดงเนี่ยมาแน่นอน โอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะอันนี้ ฮะสรุป ทางไหนเนี่ย ทางวอลเหรอ
ใช่ครับธนาคารก็ได้เดี๋ยวผมส่งธนาคารไป
เอาธนาคารดีกว่าธนาคารดีกว่าเพราะว่า
ครับได้ครับ
มันจะได้รวดเร็วเพราะมันมีเศษไงมันเป็นเศษ50ไงเพราะว่า ถ้ามันไม่เป็นเศษมันจะอันนี้อยู่ ไม่แต่ว่า
ได้ครับได้
ราคารถเนี่ยผมว่าสูงที่สุดที่ผมเคยซื้อมานะ
ใช่ครับมันน่าจะโหดสุดละในบรรดากาชา
แต่ว่าคุณจะไม่เห็นผมซื้อรถไอ้ราคา 9,000 แน่นอน บ้ามากคันนั้น
<laughs> จริงครับเออ
โหถ้าผมซื้อมาเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมจะท้อ
9,000อ่ะ
โหอันนั้นอะไรนะไอ ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมจำได้ว่า R8 ข้างหลังเป็น Audi ไหม Audi R8
ใช่ครับออ ดี้ออดี้ใช่ครับใช่
Audi R8 ผมเนี่ย จริงๆสวยนะสวย
จริงครับ
แต่ด้วยความที่แบบผมจะซื้อไปทำไมในเมื่อผมยังเหินไม่ได้เลย
อืม <laughs> อันนี้จริง
ผมแทบจะไม่รู้จุดเหินในเมืองเลยอะ จริงๆถ้าผมเหินได้ GTB ก็เอาอยู่ละ คันเดียวอะ
ใช่
ผมซื้อไว้ประดับคลังลองคิดสภาพนะถ้าสมมติไอ้ รหัสไอ้ผมโดนแฮ็กอะทำไงอะ <laughs> โอ้โหบอกเลยว่า
อิ่มอ่ะอิ่มอ่ะ
อิ่มแบบอิ่มมากอะ อิ่มแบบอิ่มกว่านี้ก็นั่นละ ของผมมันเคยเห็นไหมมันมีคลิปหนึ่งที่ผมลงแล้วมันหายไปอะ
คือคลิปอันไหนครับผมไม่ได้ดู
คลิปล่าสุดคลิปล่าสุดผมลงอะผมโดน YouTube ลบ
อ๋อ
มันลบมันเป็นคลิปเกี่ยวกับผมสอนคนดูลงอันนี้เฉยลง ไอ้เขาเรียกนะ เป็นลง MTA อะ แต่ว่าผมตัดต่อมันไม่มีอะไรที่มันไอหลัก YouTube นะแต่ว่า มันลบคลิปผมก็ส่งอุทธรณ์เรื่องไปว่าเนี่ยคลิปมันก็ไม่ได้อะไรนะแต่เขาก็บอกว่า
อืม
คลิปผมผิดกฎผมก็เลยฮะกฎอะไรอะ ผมแบบ
<laughs> ฮะเลยอะ
ก็โดนลบเฉยเลยผมแบบอ๋ออะไร1750ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคผมโอนไวจ้า นี่แหละครับคุณแจมผม ระดับ jameschtv ไม่บิดจ้ะ
จริงครับอันนี้จริง
คือผมไม่บิดคนแต่ผมกลัวคนบิด
ผมรู้อยู่แล้วไงเลยเทรดรถก่อน
ผมโอนไปละ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ อีกอย่างน่าจะรู้ตั้งแต่ไอ้โปรไฟล์ไปแล้วแบบทักไปอ่ะ ไอ้ไม่ใช่คุณทักมาผมใช่น่าจะรู้ตั้งแต่ไอ้โปรไฟล์เจมิลเลอร์แล้ว ถ้าดีลของกับผมเนี่ยไม่มีว่าผมจะบิดครับผมมีแต่โอนไวจ้า
จริงครับ
จริงครับทันใจอ่ะ
เข้าเลยนะเข้าเลยนะเข้าแล้ว
โอเคครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับไว้เจอกันครับ โอเคทุกคนผมได้รถละ ก็ราคาของรถคันนี้ก็คือ 1,750 ก็อิ่มๆครับทุกคน ผมเสียอีกละ จริงๆมัน 1,800 แต่ผมแบบขอลดราคา 50 ได้ไหมเพราะว่าผมไม่เหลือตังค์จะกินข้าวแล้ว เนาะก็ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะ ไปแต่งรถทีหลังนะทุกคนนะช่วงนี้ต้องทำงานทำเงินก่อนนะทุกคนนะไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวค่อยไปแต่งรถทีหลังละกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย ก็มาดูลุ้นว่าผมจะซื้อรถกาชาคันต่อไปคันไหนเนาะ รอดูเลย